เดี๋ยวผมถ่ายคลิปว่าอย่าเพิ่งพูดคำหยาบนะ อัดจารบีลูกปืนล้อครับเนี่ย ถอดอัดดูบางทีไม่ดีเท่าไหร่นะมีสนิมครับ เจ้าของรถไม่ยอมให้เปลี่ยนครับเลยถอดล้างเอาครับ ต้องว่าเจ้าของรถเลย แต่ล้างไปแจ๋วเลยสวยเนี่ยเห็นไหมล้างไปในเงาแวบเลยใช้ได้ครับไม่เสีย ไอ้จารบีมันมาไม่ได้ขาไก่ไม่เสียครับ ขาไก่แน่นอยู่ ไม่เสียครับไอ้ยางไอ้นี่เสียครับเดี๋ยวเปลี่ยนยางให้ เนี่ยบูทปีกนกบนเดี๋ยวถอดยากอะนั่งคิดอยู่ว่าจะถอดยังไงเนี่ย เปลี่ยนบูทปีกนกบน2ตัว ถอดตัวนี้ออกนะถอดลูกหมาก3ตัวนี่ออกแล้วไอ้นี่ออก ไซออนเบก็เกือบขาดแล้วเนี่ยไว้ก่อน วันหลังค่อยทำ โอ้ลืมมัดเดี๋ยวต้องมัดไว้ต้องหาเชือกมามัดไอ้นี่หน่อย มันหล่นเมื่อกี้ เปลี่ยนบูทปีกนกบน2ตัววันนี้เล่นของประหยัดหน่อยครับ โอ้ สงครามน้ำดื่ม ครับ เนี่ยมันถ่ายเห็นหมดอ่ะผมจะบอกให้มัน ได้ครับ ขาไก่พวงมาลัยมันหลวมครับ เนี่ยหลวม มองเห็นหรือเปล่าไม่รู้ น็อตมันไม่อยู่ครับ โอ้โห วุฒผิดหรือเปล่าไม่รู้ เสียหมดเลยขาไก่พวงมาลัยลูกปืนล้อครับ ปืนล้อใช้ได้ยังไม่เสียครับเนี่ยขาวเจาะเลย เดี๋ยวล้างหน่อย ใช้น้ำยานี่ล้างครับ ใช้น้ำยาล้างนะ ยานี่ล้างสะอาดดีมากเลยนะ ล้างแบบนี้นะ เห็นไหม มันจะออกมาขาวจั๊วะเลยดูเลยแต่มันเปลืองน้ำยาหน่อยช่างมันเนี่ย100 กว่าบาทเอง ล้างแฟบไม่สะอาดนะครับล้างตัวนี้สะอาดมากเลย ครับ ซ่อมแบบประหยัดครับ เจ้าของรถไม่ค่อยมีตังค์ครับไม่ให้ถ่ายเห็นหน้าด้วยถ่ายเห็นที่ขาเจ้าของรถพอแล้ว กลัวเขาฟ้องร้องยุ่งเลยครับ ทะเบียนก็ไม่ให้เห็นครับ83แล้วก็04แต่ไม่รู้จังหวัดอะไรนะครับ คุยกับทนายต้องระวังเรื่องฟ้องหน่อยครับ นี่ดีอยู่อันนี้ดีครับว่าจะลองสักหน่อยแกไม่มีตังค์ครับหมดแล้วเรื่อง รู้รถมีน้ำมันหรอ ไม่มีรถกลับหรือเอาดีแม็กเอากลับยุ่งเลยงานนี้ โอ้นั่นผมยกเกียร์ฟอร์ด ฟอร์ดมาสด้า ว่ายากแล้วนะเจอไอ้โตโยต้าวีโก้ไทเกอร์โฟโอ้โตโยต้าวีโก้โฟวินเนี่ยหนักไวกู นึกว่าง่ายวันนั้น เปลี่ยนหมดแล้วครับ
ช่างคือกันนะ
รุ่นนี้ใช้ดีมากครับไม่ค่อยเสียอะไรเยอะๆหรอกแต่ต้องบำรุงบ่อยๆเลยนี่ชอบขาดเนี่ยยางกุ้งนะตรงนี้นะชอบขาดครับ ต้องดูบ่อยๆครับมีแค่นั้นแหละครับ เดี๋ยวล้าง ลูกปืนล้อก่อน เปิดแล้วเปิดแล้ว เดี๋ยวอัดจะมีลูกปืนล้อเนี่ยครับ ถอดออกไปหมดเลย ทำงานหรือเปล่าวะกล้อง มันตกวันก่อนเนี่ยตกสองรอบแล้วแตก แล้วไม่มีอะไรล้าง เห็นแล้ว ทิ้งเลยเริ่มใหม่ นี่ก็เพิ่งอัดมาใหม่ๆนะจารบี
ไม่ถึง2 เดือนผมไปเปลี่ยนล้อ
โอ้ครับช่างก็ทำมา อาจารบีสีอะไรไม่ตก
ล้อ ไม่มีล้อไอ้หน้านี่บ้างนะ
ขอบ15ไม่มีเลย อย่างนี้แต่วันนั้นแล้ว แต่ผมไม่พูดจาห้วนๆนะคนเคยรู้นี่กว่าเรารู้ แต่คนเคยรู้เขาจะ ก็เหมือนวันนั้นน่ะผมบอกไปเคยเปลี่ยนสายพานวีโก้อะไรเขาก็ไปทำเลยเขาไม่ได้พูดเล่นเลย เขาก็เลยไปเลยนี่เรื่องจริงเลย แต่ก็ดีแล้วแหละ
คนที่ไม่ศรัทธาในการทำ
โอ้
ไม่อยากทำงาน
ของขึ้นเลยครับเอาจริง
แต่ที่ ในแง่วิชาชีพทุกวิชาชีพเขาจะยกเว้นเรื่องนี้อยู่เรื่องเดียวว่าสามารถปฏิเสธลูกค้าได้ถ้าเขา ทำให้ ไอ้เจ้าของวิชาชีพไม่สบายใจอ่ะ สามารถปฏิเสธการรักษาได้สามารถปฏิเสธลูกความไม่ช่วยได้สามารถ ถอนการเป็นทนายความได้ถ้าเป็นหมอคือปฏิเสธการรักษาได้
ปฏิเสธไม่ยากหรอกบอกว่าซ่อมไม่เป็น
และ ก็คือเราไม่สบายใจที่จะทำงานให้เขาไงทุกวิชาชีพ
ซ่อมแล้วมันไม่หายไง
ข้อยกเว้นเลยนะ
ผมก็บอกเจ้าของรถว่าซ่อมแล้วไม่หาย โอ้ทำคันที่แล้ว
มาอนุญาตทุก
ทำคันที่แล้วยังมีปัญหาเลย
ครอบคลุมทุกอย่างยกเว้นถ้า คนทำงานให้ไม่สบายใจไม่ว่านักบินอ่ะ
ครับ
ถ้าเขาไม่สบายใจที่จะบินเนี่ย
เออเนาะ
เขาสามารถปฏิเสธการบินได้
กฎหมายมีแต่ข้อนี้เนาะ
มันเป็นยกเว้นเกือบทุกวิชาชีพเลย
บอกไม่ต้องขึ้นบิน
ถ้า
ปวดหัวตัวร้อน
เขาไม่สบายใจอ่ะ
ใช้ไม่ได้
สมมติว่าเราไปทะเลาะกับนักบินไอ้ลูกค้าไปไอ้อะไรนะผู้โดยสาร เขาสามารถ ปฏิเสธการบินหรือไม่ว่าให้ผู้โดยสารลงจากเครื่องบินได้เลย
ครับอันนี้จริงอยู่ครับ
ข้อนี้ ได้
ได้แล้วครับ
ครับ
ซ่อมแบบประหยัดครับ
ไม่ได้เลย
ซ่อมแบบประหยัดก็ล้างเอาครับ
คนที่ทำงานเอา
ล้างเปลี่ยนจารบีใหม่ใช้ได้
ที่สบายใจที่จะทำงานให้
ครับ ลูกปืนอยู่ดีอยู่นะแจ๋วเลย โอ้แจ๋วครับ ใช้ได้ครับประหยัดเงินไปหลายบาทอีก โอ้อันนี้มันหลุดมาเนี่ยหลุด ว่ะสมพอแต่รวมๆเมื่อกี้ โอ้รู้แล้วทำไมไม่หายเนี่ย อันนี้มันหลุดออกมาครับเนี่ยหลุด เนี่ยตัวนี้หลุดออกจากเบ้าอ่ะโอ้ไม่ใช่ หลุดได้ไงวะธรรมดาไม่หลุดนะตัวนี้ แสดงว่าเบ้าหลวม โอ้ยเบ้าตัวนี้มันหลวมพี่สมพอแหละเนี่ย ผมเข้าใจแล้วทำไมนี่ไม่อยู่เบ้านี้มันหลวมครับ เนี่ยผมน่าจะเคยบอกแล้วเนี่ยวันหลังต้องทำใหม่ตัวนี้นะ เนี่ยพอจะเปลี่ยนลูกปืนแล้วมันไม่อยู่ เนี่ยเบ้าตัวนี้มันหลวมครับ เนี่ยมันหลวมเนี่ยโอ้ตายเลยเจอเลยเนี่ย พอเดี๋ยวเปลี่ยนลูกปืนแล้วไม่อยู่ ผมน่าจะเคยบอกไว้แล้วเนี่ยนี่มันหลวมมันไหมขยับได้ธรรมดานี้ต้องขยับไม่ได้ลูกปืนนี่ โอ้แล้วใครเอาไปลงกลึงวะเนี่ยต้องไปลงกลึง โอ้ตายเลยพลาดได้ไงวะช่าง เนี่ยนี่มันหลุดออกมาเลยเห็นไหม นี่หลุดออกมาเลยครับมันไม่อยู่ นี่เปลี่ยนลูกปืนไปก็ได้ชั่วคราวอีก ผมน่าจะเคยบอกแล้วครั้งหนึ่ง เนี่ย ปืนไม่เอี่ยมนะใช้ได้ลูกปืนไม่เสียแต่เสียเบ้ามัน กี่โมงแล้ว โอ้ยครั้งนี้ไปโรงกลึงดีกว่าพี่ เดี๋ยวไกลมาก่อน คอยหน่อยไปโทรให้ใครไปรับลูกแทนนะ ผมถึงไม่อยากถอดถอดแล้วเห็นนะ
เห็นทำไปเลย
มันไม่กี่บาทอะโรงกลึง300-400 บาทมั้ง ให้เขาไปทำใหม่อันนี้ต้องทำใหม่ครับใช้ไม่ได้ตัวนี้นะครับ ต้องทำครับ ไม่ได้ตัวนี้